ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ของวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างนะครับ เนาะเอาเบอร์เดียวพอเนาะ ศูนย์หกสอง เก้าสี่เก้า เจ็ด เก้าศูนย์แปด นะครับรถคันนี้เป็นรถ หกพันหกร้อย ครับเนาะเป็นรถ หกพันหกร้อย มาด้วยอาการยกอืดสรุปแล้วครับปั๊มขาวเจ๊งนะครับปั๊มขาวหมดสภาพ นะครับพอเปลี่ยนปั๊มขาวเสร็จแล้วเมื่อวานนี้เอาไปลองเจ้าของก็กะจะเอากลับบ้านสรุปแล้วยกไม่ขึ้น ครับปั๊มขาวแรงดัน สามพัน ครับยกไม่ขึ้น นะครับก็เลยผมก็เลยบอกว่า อย่างนั้นเราต้องเอารถทิ้งไว้แล้วล่ะ เนาะ ต้องรถทิ้งไว้ก็วันนี้ก็เล่นซะร่วมวันเลยเนาะบ่ายสามบ่ายบ่ายสามโมงกว่าบ่ายสี่โมงเสร็จแล้วก็เลยจะลองก็ที่ตรวจสอบเช็คไปเช็คมาครับหมดน้ำมันไปสัก เนาะต้องสร้างแบบ ขึ้นมาต้องถอดเอากระบอกมาอัดข้างนอกครับอัดเฉพาะโดยกระบอก เลยกว่าจะรู้สาเหตุ นะครับ แต่ผมไม่บอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเนาะ เนาะมีสองสาเหตุครับรถคันนี้ที่ที่ ที่สาเหตุยกไม่ขึ้นสาเหตุที่สองนี่ ครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปจัดการเองได้ ครับก็สรุปแล้วแก้ไขเรียบร้อยครับก็ยก เนาะจะไปลองยกผานเจ็ดผานสามครับมันขี้กากเนาะขี้กาก มาลองนี่เลยครับ ผานยี่สิบสองจานครับ ตันสอง นะแล้วเจ้าของก็ต่อแขนลากแล้วก็ต่อไปสักคืบเนี่ยต่อให้ยื่นไปนะ นะครับก็เลยไปติดมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะลองยกให้ดูเนาะยกได้ทั้งสองระบบครับทั้งออโต้ทั้งธรรมดา นะครับทั้งออโต้ทั้งธรรมดา อ่ะว่าแล้วพูดนานงานน้อยครับลองเลย ครับที่ผมยกสองครั้งแรกนะ เป็นระบบธรรมดา นะครับที่ผมยกสองครั้งหลังนั้นเป็นระบบออโต้ ครับก็ฝากไปด้วยเนาะใครมีปัญหาครับรถไถฟอร์ดผมรับจบแค่สี่สิบนะ หรือ ที เอส ก็ได้ เนาะครับถ้าใครมีปัญหายกอืดยกช้ามันไม่ถูกใจไว้จูไว้จ้าบไงครับผมรับจบครับเนาะผมรับจบ ครับวันนี้คันนี้ก็เล่นสักสองคันนะครับ ใครมีปัญหาครับรับแก้ไขยังไงต้องเอาให้จบครับเพราะว่าถ้าทำไม่จบไม่ได้ตังค์เขาเนาะต้องทำให้จบ นะครับก็สรุปแล้วคันนี้ก็ จบไปด้วยดีนะครับฝากไว้ใครมีปัญหาครับรถไถฟอร์ด วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับเนาะช่อง YouTube แต่ช่อง Facebook ก็วีระสอนมหาจันทร์ ครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดเป็นกำลังใจครับมีอะไร ดีๆเดี๋ยวก็จะทำชุดนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเนาะชุดนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าจริงๆก็มี ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็มี เอฟ ซี มาให้ทำเรื่อยนะครับทำเหนื่อยแล้วขี้เกียจเขาเข็นขึ้นรถไปซะก่อนนึกๆได้เอาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ซะอีกแล้ว เนาะก็เลยแต่มีให้ทำเรื่อยๆครับพวงมาลัยมั่งมาลิงกิ้งก้องไปฝาไฮดรอลิกเขาเข็นมานะครับ ก็ โชคดีมีสุขทุกท่านเนาะสวัสดีครับ